ไข่ไข่ไก่ไข่ไข่ไข่ไก่ไข่ ไม่ถูกค่ะ
วันนี้จะมาเล่นเกมตอบคำถาม 3 วินาที Ready ไหมคะทารีน่า
บูสพลังสดชื่นทารีน่า Ready ค่ะ
ถ้าเป็นการ์ตูนดิสนีย์ได้อยากเป็นใครเพราะอะไรคะ
เอเรียลเพราะว่าทูน่าชอบดำน้ำและก็อยากเป็นนางเงือกนะคะ
หลังประกวด Miss World จะ Ready ทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ไปกินส้มตำกับทุกคนนะคะ เพราะว่านานแล้วจะไม่กิน อาหารไทยค่ะ
ให้ทารีน่าพูดประโยคนี้นะคะ ใครขายไข่ไก่
ไข่ไข่ไก่ไข่ไข่ไข่ไก่ไข่ ไม่ถูกค่ะ ไข่ไข่ไก่ไข่
Name the animal with letter R in 3 seconds, as many as you can.
Rhino rat.
ถ้าทารีน่ามี superpower ทารีน่าจะใช้ superpower ทำอะไรคะ
Oh, I want to be invincible. Then I can do everything. Nobody will know what I'm doing. I can be sneaky.
First thing after waking up.
Ready นะคะ Goji Berry แน่นอนค่ะ วันนี้ทารีน่าสนุกมากเลยนะคะทารีน่าอยาก enjoy มีพลังทุกกิจกรรมนะคะ เดิน Ready Goji Berry boost พลังด้วยนะคะ